เนาะ
ยิ่งผมอยู่ที่นี่เจอกันโอ้โหสารพัดรูปแบบ
ครับ
ปวดเข่าปวดขาปวดหลังปวดสารพัดปวด
ไม่ไม่หายขาดนะครับ
อืม
ไปนวดไปอะไรก็แล้ว
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่ครับ
ฝังเข็มฝังไขว่บ้างไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ฝังครับเพียงแต่ไปนวดครับผม
ไม่เคยนะ
ไปนวดกับแฟนสองคนสักพักหนึ่งก็เอาอีกแล้วปวดอีกแล้ว
อืม เดิมเดิมเดิมอยู่เนี่ยมันมีอาการเป็นไงไปหาแพทย์หาหมอบ้างไหมปัจจุบัน
ไม่หาครับเพราะว่า
ไม่ใช่แพทย์ไปหาแพทย์หาหมอบ้างไหม
ไม่ อ๋ออ๋อความดันครับถ้าตรวจร่างกายมีครับแต่
ความดัน ความดันมาตลอดนะฮะ
ครับผม
แพทย์วินิจฉัยว่าเป็นโรคนั้นโรคนี้มีไหมฮะ
ยังไม่เป็นครับผมมีความดันกับไขมันนิดหนึ่งครับผม
ความดันไข
ไขมันครับผม
ไอ้ตัวนี้ตัวร้าย
ครับ
นะนะ ทีนี้ เวลาผมสัมผัสตัวมันจะหายใจโล่งเลย
ครับ
อ่ามันจะทำให้ ถ้าความดัน
ครับ
ความดันมันก็มีความแตกต่างนะตัวตัวบนตัวล่างนั่นแหละ
ครับ
อ่า ไอ้ไอ้เรื่องนี้มันจะปรับเอง
ครับ
แต่ตัวไขมันนะฮะ ไม่ไม่มีอะไรเป็นละลายเขาได้ไขมัน
ครับ
มีแต่ทางเส้นเลือดให้มันโตขึ้น นะ
ครับ
แล้วก็อะไรล่ะ ถ้ามันติดกันก็ตัด
ครับ
ผ่าตัดผ่าต่อนะฮะจะเป็นบายพาสบายอะไรที่เขาว่า ผมสัมผัสปุ๊บมันจะโล่งเลยแหละ
ครับครับผม
อ่าพลังงานนี่มันเป็นอย่างนั้นบอกให้ทราบไว้ไม่เกินไม่เกินห้านาที
ครับ ครับผม
ส่วนเดินกระเพกเนี่ยคอยดูคอยดูผลมันอืมอาดับโปรดสังเกตค่อยๆหายใจครับ
ครับผม
อืม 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 โทษครับ อืม ไม่เคยนอนนอนโรงพยาบาลนะเนี่ยไม่เคยนะ
ไม่ ไม่นอนครับผมไม่เคยนอนครับผม
โอเคดีมากครับ แปลว่ายังไม่ได้ถึงขั้นผ่าตัดผ่าต่อ
มี มีสมัยวัยหนุ่ม
อืม
ผมไปผ่าตัดหลัง
อืม
แคลเซียมเกาะ
อืม
แล้วไปผ่าข้างหลังครับลงขาซ้ายครับผม
อืม อืม
แล้วแล้วตั้งนั้นมาก็ไม่ไม่ไม่เคยไม่นอนครับ
ก็อาการคือมันปวดก็แล้วกันตอนนู้น
ครับผม
มันปวดผ่าปุ๊บหายปวดไหม
ครับ ครับ
หายมาถึงทุกวันนี้เนาะ
ผมไปออกกำลังกายด้วยครับผมตอนนั้นนะฮะ
ครับ
แต่ก็ยัง
อืม
มีบ้างบางครั้งนะฮะ
เหรอ
ครับผม
ความรู้สึกเดิมๆไม่มีติดตัวหรือเปล่าตอนนี้ มีไหมความรู้สึกเดิมๆคราวนู้นก่อนผ่าตัดผ่าต่อนี่โอเคครับ
ไม่มีไม่มีครับ ครับผม
น่าละ ผมต้องการจะให้เปรียบเทียบความรู้สึกเดิมๆกับตอนนี้ที่จะได้รับของใหม่เนี่ยต้องการนี้ มันจะได้เทียบได้ ต้องนั่งให้ตรงสิครับอือหือเอาล่ะ ต่อไปนี้นะฮะจะหายใจโล่งเลย พลังผมเวลามันเข้าตัวมันประหลาดมาก อ่อนตัวตามผมมาครับอืม สูดหายใจอย่างเดียว อ่า ลองเงยหน้าขึ้นนิดนึงโอเคครับ อ่าอ่อนมาครับหลังเหลืองมันจะพร้อมกันหมดเลย โทษครับ ปึ๊บแน่ มา แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วในส่วนนึงนะ มันจะเบาหัวครับตาจะสว่างต่างหาก อืม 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 นี่ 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 ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ครับ ไหลหลังจะเบาไปหมด เราวัดกันที่ความรู้สึกกันเลยแหละ อ่า นี่ไง ลองหายใจดูสิที่ผมบอกว่ามันจะหายใจโล่งโปร่งเบา คิดว่า
ครับ
ใช่ไหม
ใช่มัน
อืม
โล่งขึ้นนะฮะครับ
ใช่ มันหายใจได้ยาวขึ้น
ครับ
ปกติการหายใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณนี้แหละครับ
ครับ
นะอาการที่มันเคยเป็นมันได้แค่นี้หายใจ
อ๋อครับผม
ได้แค่นี้ได้ประมาณครึ่งหนึ่ง หนักมากก็หกสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
มันก็สามารถที่จะรักษาพลังงานมาได้ทำนู่นนี่นั่นได้นะหกสิบเปอร์เซ็นต์ทีนี้มันจะน้อยลงน้อยลงไปเรื่อย
ครับแล้ว
อ่า
ถ้าเราหายใจตลอดเวลาให้ให้ยาวขึ้นได้ไหมครับ
ครับ ครับ ครับเนี่ยต้องต้องทำทุกเช้านะ ตื่นมาก็ หายใจให้เต็มสุดแล้วก็กลืนกลืนลมหายใจตาม ครับมัน มันเหมือนผมใช้คำว่าเป็นหลักการขึ้นยอดเขาอ่ะหายใจปึ๊บ
ครับผม
เนี่ยยอดเขาเป็นอย่างนี้
ครับ
มันต้องขึ้นยอดเขาเลย
ครับ
หายใจให้สุดปึ๊ดกลืนลมหายใจ นั่นแหละครับคือหายใจเต็ม ถ้ามันไม่ถึงที่สุดมันไม่มันกลืนมันก็ไม่ไม่เต็มอ่ะ หลักง่ายๆเลย
ครับ
แล้วจะแล้วจะดีเอง โอเคนะ
ครับ
เอาละนั่นคือส่วนหนึ่งละ
ครับผม
ต่อมาก็ตอบคำถาม สามครั้งหนึ่งเจ็บไหมครับหน้าอก
ย่างครับ
สองเพิ่มไปอีก เจ็บไหมครับ
นิดหนึ่งครับผม
เพิ่มนิดนึงสามปึ๊บ เจ็บไหมครับ เจ็บถามว่าเจ็บเฉพาะภายนอกผิวนอกหรือภายในครับ
ภายในครับ
ภายในเอา
ครับ
ต่อไปจะไม่เจ็บแล้วนะทีนี้นะ
ครับ
สังเกตให้ดีๆ มันมาจากหัวใจเลย
ครับ
ปึ๊บ อ่า อ่า ปึ๊บ มา อืม พอครับ ครับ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 ตึกตึก แค่นี้ก็เหลือเฟือ แต่คนละความรู้สึกกัน
ครับ
อืม
ไม่ตึง
อืม
<laughs> ทุก ผมบางทีบริหารตอนเช้ายก
อืม
ตึงครับ
ครับ
ตึงบางทีไม่สุด
ครับ
ตอนนี้มัน เพราะผมแกว่งแขนบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ยืด
อ่า ครับ
ครับเบาเยอะครับ
ชัดเจนเลยชัดๆมากๆมันมหัศจรรย์มากพลังงานที่บริสุทธิ์พระเจ้าจริงๆ
ครับผม ครับ
ทำไมผมจึงมีความว่ารู้ความรู้สึกมีความรู้สึกว่าอยากจะให้ทุกคน
ครับ
โดยเฉพาะยิ่งให้ระดับเฮด
ครับ
เพื่ออะไรรู้ไหม ระดับเฮดเนี่ยเวลาเซ็นผิดพลาดในยุ่งทันทีนะ
ครับ
ผู้บริหารสูงสุดอะไรก็ได้เซ็นแก๊สผิดนะยุ่งเลยนะ
ครับปัญหาเกิดเลยนะฮะครับ
งานทั้งงานพังหมดนะรู้
ทั้งหมดครับ
ตรงนี้นะฮะต้องป้องกันการผิดพลาด
ครับ
คนที่มีสิ่งนี้มันจะล็อก
ครับ
อารมณ์มืดทีเดียว
ครับ
เฮ้ยอะไรกันนะเซ็นทิ้งเซ็นกว้างไม่ได้อ่านเลย
ครับ ไม่ได้ใช้อารมณ์นะครับใช่ครับ
ซวยเลยที ไม่ได้
เป็นอารมณ์นะครับ
ครับผม ต้องระวังมากๆครับยุคสมัยระวังมากๆครับ
ครับ
อืมคนที่ ทำผมอยากจะช่วยคน ซี อี โอ ทั้งหมด
ครับ
มันจะได้ดูแลบริหารการงานของตัวเองทั้งการงานทั้งบริวาร
เหมือนกิ่งก้านสาขานะฮะครับผม
มัน มันจะพูดเป็นเสียงเดียวกันได้หมด
ครับ
พลังผมผมจับทีเป็นฝูงอย่างนั้นเป็นฝูงผมใช้เป็นฝูง ครับ
ครับ
จับเข้าสมาธิเนี่ยเพราะมันเป็นแบบซีรีส์เลย
ครับ ครับผม
น้องนักข่าว
แผ่ได้หมดเลยนะฮะ
ได้หมดครับเป็นแสนคนยังได้เลย
ครับ
มันมหัศจรรย์นะฝากไว้ให้กรุณาคิดนิดนึงเอาล่ะผมจะช่วยใช้
ครับผม ครับผม
ให้เดินได้อย่างสง่างามอ่า
ครับผม
โทษครับ หายใจเหมือนเดิม อืม
คุณอาใช้วิธีไหนตามล่าลุงหงอกครับ
อืม
YouTube นะฮะเพิ่งเจอเมื่อคืนนี้เองฮะ
อืม
นั่งดูถึง เกือบตีหนึ่งฮะ
โอ้
จนแฟนบอกว่า ไม่นอนผมบอกผมยังไม่เจอเบอร์โทรศัพท์นะ
โอ้
ก็เลยดูไปเรื่อยๆจนมาเมื่อเช้านี้
อืม
แฟนบอกกดไหนลองกดอีกทีดิ
อืม
พอกด YouTube กดอีกทีมาเจอเบอร์บ้าน
อืม
ลุงหงอกพอดีฮะผมก็เลยลองโทรดูเมื่อเช้านี้เองครับ ได้พบพอดีฮะ
อืม
ผมก็เลยขอหมายมาตอนบ่าย
อืม
ทาง
จุดที่ทำให้คุณอาตัดสินใจที่จะเดินทางมาทั้งๆที่ดูหน่อยเดียวเอง
ที่ ครับดู
อะไรคือ ตรงนั้นครับ
คือ
เจออะไรครับ
สิ่งแปลกๆอะฮะ
อืม
ด้าน ทางการรักษาโดยใช้พลังงานเงี้ย ผมก็เลยอยากจะลองเพราะโดยปกติทั่วไปผมนวดมา
อืม อืม
สามสิบกว่าปีก็เป็นเป็นหายหายครับ
อืมอืมอืม
นวดเป็นนวดครั้งหนึ่งก็หาย
อืม
พอหลังจากนั้นอีกอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็เป็นอีกครับ
อืม
ก็เลยเบื่อครับ
อืมครับ
ฮะ
โอเคทีนี้พอ
พอดี
มาสัมผัสตรงแล้ว
ครับผม
ความรู้สึกแรกก็เรียก impression first impression เนี่ยนะ
ครับผม
รู้สึกเช่นไรเนี่ยโอ้โหมันจะ บางทีผมเชื่อมันเกินความเกินคำบรรยาย
ครับ
ถ้าผมพูดเองก็เหมือนกับยกย่องตัวเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นผมต้องบอกว่าอย่าเชื่อนะเห็นไหม
ครับ
เนี่ยขนาดผมบอกว่ากันอย่าเชื่อนั่นนะ
ครับผม
ใน YouTube อย่าเชื่อเห็นตามตาก็อย่าเชื่อ
ครับ ครับ
ทำไม ถ้ามันเกินความเชื่อที่เราเคยเชื่อเคยเรียนรู้มามันเกิน
ครับผม
โทษครับอึ๊บ ขยับเองสิครับซ้ายเมื่อกี้ คนละเวอร์ชั่นไหม คนละ feeling
แต่ผมไอเป็นช่วงไอปลาย
อืม
จะจะ
ชา
จะชา
อ่า
เพราะว่าเกิดจากสมัยก่อนผมผ่าฮะ
ครับ
คุณลุงหงอกครับผม
อืม อืม น่ะ อัพ อัพ เอฟ นี่ นี่นี่ถูกแล้วนี่
ครับ
เพราะว่าตามรูปทรงไง
ผมได้ตรงนะฮะ
มันจะไม่ตรง
ครับ
มันเป็นมานานนักหนาไป
ครับผม
เดินนี่มันเสียศูนย์ ดูสิจะพยายามให้มันโอนะ
ครับ
องศามันผิดนิดเดียวข้อมันก็ไปแล้ว
ครับผม
ไป ถ้าเป็นเรื้อรังแล้วก็เป็นพวกกระดูกไปทั้งโครงเลย
ครับ
ก็ดูมันจะเบาไหม นี่ที่ผมทักไว้ก่อนนะจะทำให้เดินได้อย่างสง่างามนะ
ครับผมครับผม
นี่ เอ๊บ เอ๊บ ความรู้สึก
ครับ
เอ๊บ อืมนะ เอ๊บ อัพ อัพ นี่ นี่พลังงาน ลองกระดกสิฮะปลายเท้า เย็บจักรนะ โอ้อย่างนี้ถือว่า
ยังไม่
ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่กัน
ครับ นี่
เรียกว่ากระโดดไม่ขึ้น
ครับกระโดดไม่ขึ้นครับผม
อ่า กระโดดไม่ขึ้นหรือว่ามันเสียมันจากตอนผ่าจากนั้นนะ
ครับผมเสียช่วงไหนผ่าครับ
โอ้ ครับครับ
แล้วก็ทำให้ ปลายเท้านี่
อืม
จะเกิดความรู้สึกน้อย
อืม
ครับ
เวลาเดินก็เดินแบบเอาส้นลง
ครับผมส้นลงครับผม
มันไม่เต็มฝ่าเท้า
เพราะว่า ครับผมปลายปลายผมลงไม่ได้เหมือนกับมันไม่มีพลังอะไรอะไรเงี้ยครับผม
อ่า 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 พอมีพลังเอานะพยายามจะให้หาทางช่วยให้มีพลัง
ครับผม ครับผม ครับผม
สังเกตความรู้สึกครับ
ครับ
ไม่มีอะไรที่จะวัด นอกจากความรู้สึกอย่างเดียวมีเจ็บบ้างไหมครับ
เจ็บครับ
เจ็บกันสักร้อยเปอร์เซ็นต์นี่
ครับ
เจ็บเจ็บสักกี่สิบยี่สิบห้าสิบ
ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับครับผม
เอาแค่เหลือเจ็บยี่สิบก็พออ่า
ครับผมครับผม
จะได้ feeling นี้มันจะได้ absorb ง่ายๆถ้าเจ็บมากมันก็ reflex
ครับ
หย้อนเลยต้านเลย
ครับ
มันเป็นธรรมชาติ เออโทษดูจะเผาฝ่าเท้า ต้องยอมตรงนี้ต้องยอมครับ อ่า กระโดดที่ได้แค่ไหน อืม
เนี่ยเริ่มขยับได้
อืม
เนี่ย
อืม อืม
แต่กระดกมานะฮะ
อืม ลองยืนเยงดูสิเนี่ย
เพราะว่า
ใช้น้ำหนักเพิ่มน้ำหนักดูสิยืนเขย่งดู เข้าท่าไหมจากเดิมๆอืม ปึ๊บอืม อืม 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 อืม
ครับ
อ่า
ครับเบาครับ
อ่าขณะเดียวกันยืนนิ่งงอเข่าเตะปีกไหม
ซ้ายนะครับผม
อ่าครับ อ่ะ สะบัดปึ๊บ
ครับ
เอาขวาเลยครับ ปึ๊บ
ขวายังยังยังปวดที่เข่าอยู่หน่อยครับผม
อ่านะ เอานั่งจากนั้นนะเอาจัดการเข่าขวาก่อน
ครับผม
<laughs> ให้มัน balance กันสักเออ
ครับ
<laughs> นะ อย่างน้อยสุดก็ไม่ให้มันระแวง
ใช่ครับครับผม
อ่า
นี่พอดีช่วงเมื่อสามปีก่อน
ให้มีความ อืม
ผม ขับรถไปจอดแล้วก็ลืมปลดเกียร์ถอยนะฮะแล้วผมลงมาปั๊บรถมันถอย
เออ อืม
ถอยมาประตูผมก็ยังไม่ปิดด้านผมล้มไป ล้มไปแล้วเข่าผมงอเป็นเป็นตัว ตัววีอะฮะ
อ่าตัววีเลยอ้าว
และล้อมันทับเข้ามาสองข้างเลยครับ แต่กระดูกไม่แตกครับ ผมหลังจากนั้นแล้วผมเอ็กซเรย์ หมอเอ็กซเรย์ดูกระดูกไม่เป็นไร
ผมคำถามว่าเกียร์ต้องเป็นเกียร์ออโต้แน่นอนทั้งนั้น
แต่ ครับผม ออโต้ครับผม เนี่ยออโต้มัน ภาพประมาทไม่ได้
อืม
เผลอไม่ได้ฮะบางทีรีบแบบลืมบางคนนี้พอเกียร์เดินหน้ายังไม่ปลด รีบลง
อืม
ล้มก็ลงลงไปทับเหมือนที่ของผมถอยไงถอยเข้าจอดนะครับ
อืม
ไปซื้อของที่แถวปากคลอง
ครับ
แถวโรงเรียนราชินีฮะ
เออ
นะฮะ พอดีถอยมาทับนั่นล้มไม่ไม่มีหลักเลยครับตอนนั้นฮะ
ตัวเองทำตัวเอง
ทำตัวเองครับผม
<laughs> โอเคไม่เป็นไร การเรียนรู้ไปด้วยไม่เป็นไร
ครับผม
ไม่ต้องโทษใครอะเนาะอ่า
ใช่ครับครับผม
โปรดสังเกตนี้เขาจะหายแล้วอืม
ครับ
ระหว่างไปนวดนู่นนี่นั่นกับ
ครับ
ที่ผมทำคิดว่านวดไหมเนี่ย
ผมว่า จะดีกว่านวดเนี่ยหนักกว่าครับ
เออ
เพราะนวดเนี่ยบางทีนวดแบบเหมือนกับคลาย คลายเท่านั้นเองอะฮะ
อืม อืม
คุณอาตั้งใจตอนที่หานี่คุณอาหาอะไรครับใน YouTube หรือดูไปเรื่อยๆเด้งมา
ดูไปเรื่อยๆมาเจอพอดีเมื่อคืน นะฮะเด้งเข้าพอดีเลยฮะผมก็เลยเปิดดูแฟนบอก ดูอะไร <laughs> บอกดูดู ดูลุงหงอกนวด ว่าเป็นยังไง <laughs> แล้วพอเห็น วิธีกรรมต่างๆเนี่ยผมก็เลยเออ แปลกเนี่ยเป็นของแปลกและน่าจะลอง เพราะว่าใช้
<laughs>
หลักพลังงานช่วย
อืม
ถ้าใช้กำลังอย่างเดียวเนี่ย ผมเข้าใจว่า
อืม
ไม่ได้เยอะใช่ไหมฮะ
ถูกครับ
เพราะพลังงานโดย ไม่ได้ใช้ หลักใน ภายในเนี่ยผมว่ารักษาได้ไม่กี่คนนะ
สิบคนก็ไปแล้วอย่างมากครับ
ครับผมใช่ครับ
สิบก็ไปแล้ว ไม่ใช่ โทษครับ
ครับ
อึ๊บแม่มา ต้องแกว่งแกว่งนิดนึงเตะแกว่งแกว่ง อืมใช่ไหม พอดูหลุดไปที่ว่าเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
รู้สึกว่า โอเคลองเดินยืนสิครับอย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าเตะผิดเข่าแล้ว ปลดปล่อยยังไง
เออเนี่ยสายก็ยัง รู้สึกว่าผมเคย ไม่ไม่ยกมากไม่ยกใช่ไหมฮะทีแรกที่คุณลุงออกเห็นเนี่ยผมผมยกมากนะฮะ
แต่มันยกได้มากขึ้น
ครับผม
ฟิตตี้ฟิตจะดีขึ้นดิ
ครับใช่ฮะ
อ่ะ
ได้ครับ ผมไม่กล้าสะบัดแรง
อ่าใช่
ที่ผ่านมา
ครับ
นี่ได้นะ
ตอนนี้สบายแล้ว
ครับนี่สะบัดแรงได้ครับ
ครับ
ครับ
แต่ปกติกอล์ฟได้ทีเนี้ย
ครับ <laughs> ผมไม่ตีจริงๆครับตีกอล์ฟมา
อ่า เห็นไหมเห็นไหม
ครับผม
เห็นไหม บอกแล้วไง
ครับ
ก็ก็ก็ มันมันถึงวาระถึงเวลามันนะเพราะว่ามัน มันถึงยุคคำว่ายุคผมอธิบายความนี้ครับ
ครับ ครับผม
ตั้งแต่ความเป็นมนุษย์บริษัทโลกกันแล้วกันมาปุ๊บเอาแก้ผ้าเดินประมาณนั้นนะเอาแบบไม้มาปิดร่างกายแล้วว่าไป
ครับผม ครับ ครับ
กินของอะไรก็ได้จะเป็น
ครับผม
ในรถ
ครับ
ต่อมาก็มีหาอิฐหินมาเหลาเป็นคนแบบฟันนู่นนี่นั่น
ครับ
เพื่อที่อยู่เพื่ออะไรว่าไป
ครับ
ต่อมาก็เป็นเรื่องของแหลมของคมมีธนูมียิงเพื่อให้ชีวิตอยู่ได้อยู่ได้
ครับ ครับ
ต่อมาก็เรื่องมีของเครื่องกลงานคานดีดคานงัดเอาไม้ทำไม้ไผ่อะไรว่าไป
ครับ ครับ
นะฮะ ต่อมามีเครื่องจักรเครื่องกลมาก็เป็นเครื่องกลมา
ครับ ครับ
ต่อมาเป็นเครื่องยนต์
ครับ
ต่อมาก็เป็นไฟฟ้า
ครับ
แม่เหล็กไฟฟ้า
ครับ
ต่อมาก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์ไป
ครับ
ต่อมาก็เทคโนโลยี
เทคโนโลยีครับ
ทุกวันนี้เป็นเรื่องของไอทีไปแล้ว
ครับผม
ธรรมดา อันนั้นก็ไปไอทีวิทยาศาสตร์คราวนี้มันเป็นเรื่องจิตบริสุทธิ์
จิตบริสุทธิ์ไอที
อ่าเป็นเรื่องของพลังงาน
ครับผม
ของเขายังเป็นคลื่นอยู่
ครับผม
ของเรามันหยุดคลื่นได้แล้ว
ครับ
อืม
สามารถหยุดคลื่นได้นะครับผม
เพราะเราหยุดคลื่นได้แน่นอนนะครับ
ครับ
มันมันถึงขั้นสามารถหยุดคลื่น
ครับผม
เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก
ครับ
มันเป็นวิวัฒนาการของสัตว์โลกอันเป็นมนุษย์
ครับ
มันจะต้องมาช่วยโลกอ่ะ
ครับผม
เพราะโลกนี่ มันได้รับความกระเทือนจากวิทยาศาสตร์กันทุกรูปแบบ
ครับ
เคมีชีวฟิสิกส์
ครับ
ฟิสิกส์ก็เป็นอาวุธนิวเคลียร์
ครับ
ถอยหลังมันก้าวรูปเป็นคลื่น
ครับ
ความถี่สูงต่ำนี่ครับท่าน
ครับ
เนี่ยพวกมือถือมือถอยนะคลื่นมาจากดาวธงดาวเทียมโอ้โหร้อยแปดเลย
ครับผม
วุ่นไปเสียทั้งหมดผมเข้าใจเรื่องพวกนี้
ครับ
นะ อันนั้นคลื่นอันนี้พลังงาน
ครับ ครับ
ที่จริงมันก็เชื่อมโยงกันนะ
ครับผม
เรื่องคลื่นความถี่ก็คือพลังงาน
ครับ
แต่คลื่นความถี่เป็นพลังงานของไฟฟ้าแม่เหล็กที่เขาผลิตขึ้นมา
ครับ
แต่คลื่นตัวนี้เป็นคลื่นของธรรมชาติ มันต่างกัน
ครับ
นั้น คลื่นความถี่นี่มาทำลายพวกธรรมชาติ แต่มันต้องมีกว่าสิ่งที่มันเหนือกว่าสิ่งนั้นมาช่วย
ครับ
สิ่งนั้นคือ
ครับ
มีกันอยู่ทุกคนครับทุกคนมีสิ่งนี้
ครับ ครับ
ผมมีแล้วผมกดออกมาได้ก่อนก็เลยมาบอกเก้าเก้าสิบกัน
ครับ
เริ่มต้นก็ต้องช่วยกันเรื่องสุขภาพนะมนุษย์นะ
ครับผม
ต่อมาก็จะแผ่แบ่งปันไปเรื่อยๆครับมันโอ้โห
ครับมา
มันยิ่งใหญ่ไพศาลส่วนที่ผมได้มองเห็นส่วนตัว
ครับ ครับ
ผมถึงทำอะไรต่างๆผมไม่เหน็ดเหนื่อยเพราะผมรู้ผมเป็นหน้าที่
ครับผม
เป็นหน้าที่ต้องทำถ้าผมเป็นรับจ้างป่านนี้ว่าไปเลยตั้งนานแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ทำแบบรับจ้างไม่ไหวหรอก
ไม่ได้ครับ
อืม มันต้องเป็นสำนึกหน้าที่มันถึงจะวันหนึ่งสี่ห้าสิบคน
ครับผม ครับผม
ร้อยคนก็มาแล้วเนี่ย
ครับ
ร้อยหกสิบกว่าคนเนี่ยลุยมาแล้ว
ครับผม
คนเดียวเนี่ย
ครับ
โอ้โหแต่สุดท้ายก็ถอนกันนะ
ครับ
หมดหมดก็เรียกว่าหมด
ครับ ครับ
ใจเต็มร้อยมันหยุดงานนะโอ้แผ่ท้าเลย
ครับ
ก็ไม่ว่าอะไรกันเพราะอย่างนั้นสุดแล้วทบทวนตัวเองเออ
ครับ
เราใช้สังขารรุนแรงเกินไปหรือเปล่า
ครับ
อ่า มันต้องค่อยๆเผื่อเดือเผื่อขาดนั้นต่อไปต้องคอยซีเล็กสักหน่อยนึงว่า นะว่า
ครับ
มันต้องระดับวี
ให้มันสมดุล
ไอพี ก็ต้องวี ไอ พี ก็แล้วไม่ว่าพูดตรงๆด้วยแต่ก่อนไม่เคย
ครับผม ครับผม
ตอนนี้มันต้องเห็นไหมคือมีพวกนี้ก็มาช่วย
ครับผม ครับผม ครับผม
ในการที่จะสกรีนผู้คนต่อไป
ครับผม
ใครช่วยก่อน
ครับ
ก็ต้องช่วยเขาก่อนเพราะก็ต้องช่วยคนอีกต่างหาก
ครับ
ประเภทมาวันบายวันนี่ก็ ก็ก็โอเคนะไม่เคยปฏิเสธแต่ทั้งหมดก็ดูว่าจังหวะจะ
ครับผม ครับ ครับผม
ก็ต้องให้ในสิ่งที่มัน มันมันอย่าหาว่าเลือกที่รักมักที่ชอบ
ครับ
ต้องการช่วย ซี อี โอ
ครับ
บอกไว้เลย เพราะ ซี อี โอ จะไปช่วยคนอีกเยอะคนและทั้งงานด้วย
ครับ
นี่คือเจตนา
ครับ
รุนแรงมากนะ โอเคดีใจแล้วครับที่ได้มารู้จักกัน
ครับ ครับ
พอใจไหมได้ยังไงมีอะไรเพิ่มเติมไหม
พอใจครับ ครับโอเคเดี๋ยว
ที่ว่ามีอะไรบกพร่องไหมตอนนี้ครับ
ยังไม่มีอะไรครับครับผม
ไม่มี ยังไม่มีนะ
เดี๋ยวไว้ยังไงครับครับครับ
ต่อไปเติมเต็มทีนี้เป็นเรื่องของภาพรวมครับ
ครับผม
ไอ้ตัวรวมนี่ก็สำคัญนี่ท้องไส้มีปัญหาเรื่องขับถ่ายเรื่องของภายในมันจะโล่งไปหมดครับโทษเลย
ครับ
อืมโทษนะ อึ๊บอืมปึ๊บ นะ ต่อไปไม่ต้องพูดถึงคำว่าอ้วนแล้วเผาไม่ดีเมตาบอลิซึมเมตาบอลิซึมมันทำงานดีมันเกิดภูมิต้านทานมาเองครับ ภูมิต้านทานนู่นนี่นั่น จะเป็นเขาเรียกว่าความดันสูงความดันต่ำมันก็จะแปรผันไปตามการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวและความดัน วัดเท่าไหร่เมื่อไหร่มันก็ไม่เท่ากัน จริงๆวัดเดี๋ยวนี้ ผ่านไปหนึ่งนาทีวัดอีกก็ไม่เท่ากันหรอกครับ
ไม่ ครับ
<laughs> ก็เอาค่าเฉลี่ยนั่นเองนะอืม
ครับ
เพราะฉะนั้น โทษครับ ลุงจะกระดูกสันหลังมันจะเบาไปหมดแล้วเนี่ย โทษครับ นี่เขาเรียกว่าปรับทั้งโครงสร้างเลย แค่นี้ก็เหลือเฟือเลยครับ หลังเอวเนี่ย แค่นี้ครับ มัน ดูสิแค่ตรงนี้
อ่าครับ
สะเทือนไปหมดพลังนี่ไม่ได้หรอก เพราะมันเป็นพลังงาน
ครับ
เนาะ
ครับ
จบข่าว
<laughs>
เปลี่ยนเวอร์ชั่นทีนี้
ครับ
ดูสิ เพศแม่จะไปยังไงต่อทีนี้
ครับ แฟนก็ข่าวข่าวก็